สำหรับเมนูวันนี้ครับ ชาบูน้ำหมาล่า
หมาล่า
หมาล่า เนื้อโหนกวัว
สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอยู่ดีกินหวานนะครับ ของกินลำอยู่ตี้คนมักนะครับ วันนี้มาปะกั๋นแหมแล้วครับ สำหรับเมนูอร่อยอร่อยนะครับ เป๋นเมนูประจ๋ำบ้านของเฮาเลยครับ กึ๊ดหยังบ่ออก บอกชาบู บอกหมูจุ่ม บอกหมูกระทะนะครับ เอาเต๊อะ ของกิ๋นวันนี้ครับ มันต้องกิ๋นอิ่มกิ๋นลำครับ แล้วก็บ่ฮู้สึกก้ายสักเตื้อนะครับ หลังจากตี้นะครับเปื้อนๆได้เห็นก๋านนำโหนกวัวนะครับ มาทำสเต็กโบราณหรือสเต็กเต๋าอังโล่นะครับ ตี้ทำไปนะครับ เพราะว่ากระทะของเฮามันยังบ่มีกระทะแบบทอดแบบทำสเต็กได้เตื้อ เป๋นกระทะธรรมดาก็บ่อยากเยียะจาอั้น เพราะว่ามันดูธรรมดาไป ก็เลยว่า เออ ไหนๆธรรมดาแล้วก็เยียะเป๋นสเต็กแบบโบราณโบราณบ้านเฮานะครับ บ่ใจ้เอาไปปิ้งนะ มันเป๋นสเต็กนะครับ ก็ต้องเข้าใจ๋ว่าเป๋นสเต็กก็คือสเต็กนะครับ เอาละครับ วันนี้โหนกวัวมันเหลือแหมนึ่งอันนะ ถ้าท่านผู้ชมไปดู EP สเต็กนะครับ มันเหลือแหมนึ่งอันครับ นี่เลยครับเปื้อนๆ ป๊าดโธ่ เป๋นไงบ้างครับ นี่เลยครับ โหนกวัวนะครับ เป๋นโหนกวัวโคขุนนะครับ แต่บ่โพ้นบ่แพ้เนี่ยสักอย่างนะครับ เป๋นโคขุนนะครับ อิมพอร์ตมาจากพะเยานะครับ เด้อ เปิ้นเอามาขายครับ เห็นเปิ้นโพสต์ขาย เฮาก็เลยลองซื้อมาครับ ได้ชิมไปแล้วครับ รสชาติของเนื้ออร่อยดีครับ มีความหวานความฉ่ำ บ่เหนียวครับ แต่ก็บ่ได้เปื่อยจ๋นเถิงกับบ่ต้องได้เคี่ยวเนาะ มันก็ยังมีแบบได้เคี่ยวแบบสู้ฟัน แต่บ่ได้เคี่ยวแบบเหนียวเหมือนกับจิ๊นงัวจิ๊นควายต๋ามบ้านเฮาธรรมดานะครับ วันนี้ก็เลยเหลือเนี่ย เหลือแหมนึ่งชิ้นนะครับ ประมาณ 8 ขีดนะครับ ก็เลยเอามาจัดชาบูครับ แต่วันนี้ชาบูบ่ธรรมดาครับ ผมเอาเป๋นชาบูน้ำซุปหม่าล่าครับ ถามว่าหม่าล่าไปซื้อพริกมาคนเดียวก็ นี่ครับ ตี้ห้างสรรพสินค้ามีขายครับ ก็เลยว่าเอาเนี่ยมาแป๋งเป๋นน้ำซุปครับ ก็สัดส่วนเหมือนเดิมครับ น้ำประมาณ 1 ลิตรต่อน้ำซุป 1 ถุงตี้อี้นะครับ เดี๋ยวนี้น้ำเดือดแล้วนะครับท่านผู้ชม ผมจะเอาน้ำซุป หัวน้ำซุปหม่าล่านะครับ ใส่ลงไปนะครับ อ๋อ วันนี้ลืมไปครับ มากับแม่บ้านสายเขียวเหมือนเดิมครับ แต่วันนี้เด็กๆบ่อยู่ครับ เพราะว่ากลับบ้านกั๋นไปหมดละ มาดูครับ ดู แดงปะลึงเลยครับ มันเยอะ มันเยิ้มครับ
มันจะเผ็ดนี่
เหมือน โอ๊ย โอ๊ย เหมือนน้ำต้มยำครับท่านผู้ชม
หอม หอม
เหมือนกินรสบะหมี่สักหนึ่งอย่างครับ แต่บ่เฉลยดีกว่าเป็นบะหมี่รสอะหยังนะครับ
มันมีตะกอนพริกตรงข้างหลังอยู่นะ นี่ เห็นบ่ มีตะกอนพริก
เอาละครับ ก็เดี๋ยวเฮามา
ชิมผ่อ
ชิมน้ำซุปผ่อครับว่ารสชาติต้องแต่งเติมอะหยังแหมก่อ หรือว่ารสชาตินี่บ่ต้องแต่งเติมแล้วนะครับ ขออนุญาตตั้งกล้องนะครับท่านผู้ชม อาจจะบ่ต้องได้มาเห็นใกล้ๆ นะครับ ขออนุญาตตั้งกล้องเอา
ฮ่า เผ็ด หอมดี
มีความเผ็ดโดดๆ มาเลย <laughs>
แล้วต้องใส่
ตอนนี้
เครื่องปรุง
ลิ้นเต้นระบำครับ แบบเดาดึบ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 เลยครับลิ้นนะ แต่มีความหอมครับ มีแบบกลิ่นดีมากนะครับ แต่รสชาติยังบ่ค่อยกลมกล่อมสักเต้าใดเนาะ
เราต้องปรุงเพิ่ม
เดี๋ยวต้องหื้อแม่บ้านไปเอาผงปรุงรสมาสักหน่อยนะครับ เพื่อจะหื้อได้เป็นคอนเซปต์ของอยู่ดีกินหวานเฮานะครับ เดี๋ยวหื้อแม่บ้านไปเอาผงปรุงรสมาก่อนครับ ได้มาแล้วครับ สำหรับผงปรุงรสครับ สั่งผงปรุงรสได้ก้อนผงปรุงรสมาแตนนะครับ สั่งอย่างได้แหมอย่างหนึ่งนะครับ แต่บ่เป็นหยังครับ ก้อนนี้แหละเป็นก้อนอร่อยเนาะ นี่คอนเซปต์ของเฮาคือก้อนอร่อยครับ ใส่ลงไปหนึ่งก้อนนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว คนก่อนนะ คนเสร็จเดี๋ยวเฮาจะมาชิมครับ เฮาจะมาชิมว่าน้ำซุปนะครับ จะกลมกล่อมขึ้นก่อเนาะ ถ้าอู้ถึงตามรสปากเนาะ รสปากของคนไทยหรือคนเมืองบ้านเฮาเนี่ย ก็จะเน้นมาทางกลมกล่อมนะครับ หรืออาจจะมีติดเค็มหน่อยๆ นะครับ ติดเค็มหน่อยๆ เพราะว่าเดี๋ยวเฮาจิ้มเนื้อพวกเนี้ย เนื้อโหนกวัวนะครับ บ่ได้มีการหมักใดๆ ทั้งสิ้นเลยนะครับ อันนี้ฟรีซมาเรียบร้อยแล้วก็มาแกะๆๆ เอามาโชว์ให้ท่านผู้ชมดูครับ เดี๋ยวเฮาจะมาซอย ซอย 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 กินกันเลยครับ กินกันเลย เดี๋ยวขออนุญาตชิมน้ำซุปแหมกำครับ ว่าน้ำซุปได้รสชาติตามตี้เฮาเปิงใจ๋หรือยัง แต่ตอนนี้ถามว่าเผ็ดก่อเด้าลิ้นก่อ เผ็ดเด้าลิ้นครับ ตอนนี้รู้สึกฮ้อนขอบปากหน่อยๆ รสชาติดีขึ้นครับ แต่ขออนุญาต
ใส่เกลือ
อีกนิดนึงนะครับ ใส่เกลือครับ เพิ่มความเค็มและความหวานแหมน้อยนะครับ ประมาณ 1 ช้อนชานะครับ อ่ะ ชิมดูซิแม่บ้านโอเคหรือยัง เอาละครับ ช่วงของการเตรียมน้ำซุป เฮาก็จะมาซอยนี่เลยครับท่านผู้ชม โหนกวัว โหนกวัวนะครับ แสนอร่อยนี่นะ ผมเปิงใจ๋ขนาด เดี๋ยวถ้า ตอนนี้ผมจะสั่งไปก่อน เพราะว่ากว่าจะได้ก็เป็นอาทิตย์เหมือนกันนะครับ กว่าจะได้ เพราะว่าวัวบางตั๋วก็บ่มีนะครับท่านผู้ชม วัวตี้เฮาสั่งบางตั๋วก็บ่มีนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวผมจะเอามาซอยก่อนนะครับ ซอยก่อน
ใส่ผักไปก่อนนะคะ
นี่ตังในเนื้อจะเป็นจี้ครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับ โหนกวัวครับ อร่อยกว่าสันในแฮมเดอร์ confirm เลยครับ อร่อยกว่าสันในเยอะนะครับ มันจะมีมันแทรกนิดๆนะ แต่ถ้าเป็นวัวต่างประเทศแต๊ๆนะครับ มันจะมีมันเยอะๆเลย ตอนนี้ผมกำลังตามหาอยู่ ว่ามันมีขายที่ไหนนะครับ หรือถ้าเปื้อนๆฮู้ตี้เนาะ บอกกันมาได้เลยนะครับ
กินกุ้งก่อนเหรอ กินกุ้งไปก่อน
วันนี้เรามีเบคอนนะครับ มีกุ้ง แล้วก็มี
ไส้กรอก
ไส้กรอกนะครับ กินเป็นอาหารข้างเคียง เป็นเครื่องเคียงเนาะ ท่านผู้ชม นี่ครับ เป็นไดพ่อง เหมือนสันนอกก็เหมือนสันในก็เหมือนกันเลยนะครับ แต่นี่เป็นเนื้อโหนกนะครับ จุ่มลงไปเลยนะครับ หนึ่งชิ้น นี่ของผมครับ หนึ่งชิ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะลองชิมดูก่อน ว่ามันอร่อยไหมนะครับ นี่มีดใหม่นะครับ แม่บ้านสั่งมาใจ้นะครับ จะออกแนวผู้หญิงผู้หญิงหน่อย
พาเทล พาเทล
นะครับ สีชมพูเชียวนะครับ เดี๋ยวเจอไปหินฝนมีดไปรอบเดียวนะ ขาวโจ๊ะโฟะ ต้องกลัว
หายแซ่บหลาย
นะครับ
หน้าตาแบบนี้เจ้า สุกแล้ว
อันนี้เขาจะกินแบบตี้มันจุ่มในน้ำหม่าล่าเลยนะครับ ว่ารสชาติจะเป็นจะไดนะท่านผู้ชม ประมาณตี้เลยครับ นี่ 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 นี่
ชิ้นใหญ่ บ่ฮ้อน
เนื้อส่วนนี้หวาน นุ่มนะครับ แต่ถือว่าถึงขั้นกับเปื่อยจนหมากลื่น เคี้ยวสู้ฟัน กินแบบจุ่มๆ จี้ โอเคเลย เดี๋ยวแม่บ้านบ่ต้องกินเตี้ย เดี๋ยวผมจะลองชิมผ่อ <laughs> แหมอันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวแม่บ้านรอรอบต่อไปครับ นี่ แหมอันหนึ่ง แหมอันหนึ่ง เดี๋ยวเปื้อนๆ จะบ่เจื้อนะครับ แบบนี้เลยครับ โดน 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 เมนูนี่โดน มันเป็นส่วนเนื้อตี้กินอร่อยอะ ผมว่านะ มันบ่ถึงขั้นกับเปื่อยมากนะครับ แต่ก็บ่เหนียวจนกินบ่ได้นะครับ เหมาะเนาะ กำเมืองมันเสนอ กำเมืองวันนี้เขาเสนอคำว่าเหมาะนะครับ ในบรรยากาศตี้นั่งกินเนี่ยนะครับ โอ้โห หอมไปด้วยพริกหม่าล่านะครับ หอมมากๆ เรียบร้อยครับ สำหรับครึ่งท่อน สำหรับอัน โหนกวัวหรือหนอกวัวนะครับ ผมไปเสิร์ชใน Google มันเขียนได้สองอย่างครับ เขียนได้ตึงโหนกตึงหนอกนะครับ ก็บ่ฮู้ว่าอันไหนแต๊อันไหนเทียมนะครับ เป๋นหยังครับ เอาตึงสองอย่างนั้นนะ บ่ต้องใจ๊น้ำจิ้มก็ได้อะ ตอนเนี้ยเนาะ ในความอร่อยของเนื้อนะครับ เอาผักให้หน่อย นี่ครับ ชาบู ชาบูต้องทำด้วยอี เดี๋ยวมันว่าเนื้อมันจะแข็งอยู่อะ นี่ครับ ต้องแดงๆ เรื่อๆ เรื่อๆ จะอี้นะครับ จัดการเลยครับ ไม่ต้องจิ้มครับ วันนี้อาจจะต้องได้ใช้บริการน้ำจิ้มพันท้ายหน่อยๆ นะครับ เพราะว่าเนื้อโหนกวัวอร่อยมาก ชัมโบะ ชัมโบะ
แดงอยู่ แดงอยู่
แม่บ้านกินยัง
กินแล้ว
ลองจิ้มน้ำจิ้มพันท้ายดูเนาะ ว่ามันจะเข้ากั๋นก่อ หรือว่าจะต้องจิ้มแค่เกลือก็พอแล้วนะครับ ยิ่งเจอความอร่อยของน้ำจิ้มพันท้าย น้ำลายเต็มปากครับ ปุ๊
อร่อย
อร่อยครับ คอนเฟิร์ม คอนเฟิร์ม โอเคครับ เล่นได้ เล่นได้ นี่มันขาวๆ ให้น้อยนะครับ จริงๆ ผมอยากลองทำชาบูพริกลาบเนาะ พริกลาบเหนือบ้านเฮา มันน่าจะหอมตึ๊กหอมตึ้งเนาะ เผ็ดร้อนนะจ๊ะ หม่าล่านี่อายเลยนะเนาะ พริกลาบบ้านเฮานี่นะ ยังมีน้ำแข็งอยู่ในจิ้นอยู่เลยครับ
เวอร์แล้ว
มาลองชิ้นแบบต้มเมินๆครับ อันนี้เป็นชิ้นที่ต้มเมินๆนะครับ ดูจากสีเนื้อแล้วจะออกดำๆเข้มๆนะครับ อันนี้ต้มเมินลองมาดูว่ารสชาติมันจะเป็นจะได้พ่องนะครับ ขออนุญาตจิ้มน้ำจิ้มให้หน่อยครับ ต้มเมินก็ยังเปื่อยอยู่นะครับ แต่มันจะแห้งเนาะ มันจะเหมือนแห้งๆ เพราะความฉ่ำของน้ำในเนื้อมันถูกความร้อนบีบออกนะครับ ลองพอนะครับเพื่อนๆลองพอเนอร์แต่ วัตถุดิบหายากอะละครับ วัตถุดิบ <coughs> โหนกวัวนี่หายากอะละ รอเมินขนาดนะครับกว่าจะได้
ต้องสั่ง
ต้องสั่งเท่านั้น จะอีเลยครับ ยังชมพูชมพูอยู่เลยเนี่ย <coughs> จัดแบบชมพูชมพูเลยครับดัก มาท่านผู้ชม
ยังยังยัง แดงลึงอยู่
มาแล้วครับ อร่อยหมดไปแล้วครับครึ่งท่อน <laughs> ก็เหลือแหมเกิ้งหนึ่งนะครับแต่อาจจะบากินไปทั้งหมดจนจบเมนูแต่ก็จะกินทั้งหมดเลยเพราะว่า ตอนนี้ยังบ่ได้อิ่มบ่เกิงต้องบ่มีความรู้สึกว่าหายหิวนะครับ <coughs> แต่ มันจะเมินไปหน่อยครับกลัวเพื่อนๆจะรำคาญนะครับก็เลยว่าอ่ะโอเคเดี๋ยวจะจิ้มแบบสักตินสองตินนะครับคือเพื่อนๆได้ดูแล้วก็จะนั่งกินกันไปยาวๆครับเพราะวันนี้วัน
ซุป
หยุดนะครับวันนี้วันหยุดละก็จะได้มีเวลากินไปดึกต่อได้ก็ได้วันผูกรับลูกเจ้าได้โอ้ยไม่ใช่รับลูกขวายได้นะครับ ก็ รสชาตินะครับของเนื้อมีความหวานนะครับมีความหวานแล้วก็บ่ได้เหนียวมากนะครับบ่ได้เหนียวจนกินบ่ได้นะครับบ่ได้แต่ก็บ่ได้เปื่อย จนถึงขั้นแบบ <coughs> บ่ต้องได้เคี่ยวเลยก็บ่ใจนะครับก็ยังพอที่ว่า กินอร่อยอ่ะเอาง่ายๆเนาะคอนเซ็ปต์ก็คือกินอร่อยอ่ะประมาณนั้นนะครับ มาแกว่งแกว่งให้เปื่อนๆดูครับแอมสักกำสองกำ ก็จะได้ปิดคลิปกันไปสำหรับเมนูวันนี้ครับชาบูหมาล่าเนื้อโหนกวัวนะครับ นี่ สีจะชมพูชมพูนะครับถ้าเพื่อนๆเห็นนะครับเหมาะขนาด
หม่าล่าอีกอะ
เนื้อละมุนขนาดนะครับ น้ำเนี่ยเหรอ ชาบู หม่าล่า
หม่าล่า
หม่าล่านะครับ เอาเถอะ มันจึงอันเดียวกันนั่นนะครับ ใผจะอ่านจะใดก็จะอ่านได้อย่างภาษาอังกฤษนะกะเนาะ นะครับ แต่ฮู้ว่าเป็นหม่าล่าก็แล้วกัน หม่าล่าก็แล้วกันเนาะ สาธิต สาธิต นี่ครับท่านผู้ชม เนื้อมันจะเป็นจี้อี้เลยครับ บ่เหนียวครับ บ่เหนียว นี่นะครับ นี่
แดงอยู่
หวาน อ่ะ แหมชิ้นหนึ่งครับ แหมชิ้นหนึ่งก่อนจะลากัน นี่ครับ
ได้ ได้ ได้
เลย สีสวยครับ ชมพู ชมพูเลยท่านผู้ชม ได้รสชาติของน้ำแข็ง อ่ะ เดี๋ยวเขาจะยัดให้หมด สำหรับเมนูวันนี้ครับ ชาบูน้ำหม่าล่า
หม่าล่า
หม่าล่า เนื้อโหนกวัว แต่พอผมเขียนปกคลิปจะใดก็แล้วแต่เรื่องของผมนะ ผมจะไปกึ๊ดเอาคนเดียวผมกำนะครับ แต่เป็นน้ำหม่าล่ากับเนื้อโหนกวัวครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ของเปื้อนๆ FC ทุกคน แล้วก็เปื้อนๆ ที่เข้ามาดูใหม่กันทุกคนนะครับ บ่ได้ลืมนะครับ กดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ หื้อกั๋นตวยนะครับเนอะ ในช่องเฮือนมงคล Channel นะครับ รายการอยู่ดีกินหวานครับ ขอหื้อเปื้อนๆ ทุกคนมีความสุขนักๆ
อย่าขาดใจ
และตี้สำคัญที่สุดก็คือ อยู่ดีกินหวานนะครับเนอะ ลาไปก่อนครับ เจอกันใน EP ต่อไปครับ สวัสดีครับ